สวัสดีครับ ผมลุงทิดนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ นี่ก็ วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสองนะครับ ต่อมาลุงทิดก็นี่ครับคือเก่าล่ะ ภารกิจประจำวันเนาะครับเนาะ ภารกิจประจำวันก็ หดสวนแหน่ก็ก็แก๊กน้ำหัวน้ำสวนนี่นะครับหดสวนหดอันนี้หอมเปแต่ก็มาทางครับ มาทางขอบหัวนี่ครับเนาะขอบหัวน้ำทางนี่ครับเพราะว่ามันมีหญ้ามีหยังหกหลายผมก็ ลุงทิดก็เลยได้มาทางนะครับมาทางออกเพราะว่าให้มันแปลนกันหกหลายก็มันก็เป็นสุกซุ่มของ อันแมงไม้นะครับแมงไม้แบบว่าศัตรู ที่พืชของเฮาว่างไว้นะครับ ก็ลุงทิดจังว่าได้มาทางออกวันเนาะนี่เนาะครับเนาะทางออกก็โอ้ลุงทิดก็ เห็นตัวนี้จักเป็นมันหยังนะครับจักเป็นมันหยังลุงทิดก็เลยเก็บเอาวันเนาะ เก็บเอามัน มันสี มัน บางคนเขาก็เอิ่นมันไข่นะครับมันไข่แต่ว่าจักมันแมนหรือบ่แมนเนาะครับผมก็ บ่ได้หูทั้ง ฝ่ายนี่เนาะครับเนาะ ผมยินแต่เขาเอิ่นบางคนก็เอิ่นว่ามันไข่มันหยังนี่ล่ะแต่ว่าผมก็เก็บเอาแต่ว่าหัวมันมันสิมีไปตามน้ำเชี่ยมันนะครับนี่ นี่ไปตามอันนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เก็บเอา นี่ครับไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะไปไปเบิ่งกันครับ นี่นะครับเนาะเบิ่งน้ำกัน นี่ครับ โอ้มันจะอยู่ตรงสี่แล้วครับนี่มัน มันจะเป็น ติดไปน้ำงาน้ำอันนี้มันครับแค่มันเนาะนี่ครับนี่จะเป็นแนวนี้นะครับนี่ ติดไปลุงทิดก็ได้เก็บเอา ออกมา เป็นตอนซ่อนครับเป็นมั่นไข่นะคือครับ ยินเขาเอ่นว่ามั่นไข่ นี่ครับ มันจะเป็นตัวนี้หัวมันเนาะครับเนาะนี่หัว หัวมันครับนี่หัวมันเห็นบ่ครับ บ่ได้ขุดยากเลยครับบ่ได้ขุดยากเลย นี่ครับ บ่ได้ขุดยากเลยเพราะว่ามันสิหัวลอยอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ โอ้เป็นตอนซ่อนครับเป็นตอนซ่อนแต่ว่าจักมันสิแสบหรือบ่ผมก็ยังบ่ทันหูเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาเอิ่นว่า บางคนก็เอิ่นว่ามันไข่นะครับ นี่นะครับ อืม นี่ครับมันเป็นหัวอยู่สินะครับหัว เป็นหัวอยู่สิเนาะครับเนาะ นี่ครับเห็นบ่ โอ้ นี่เป็นก้อนเลยครับนี่ โอ้เป็นตอนสอนครับ มันแนวนี่ นี่นะครับเนาะ นี่นี่ครับ โอ้ ตอนสอนตอนสอนครับ มึงที่ครับ มันสิติดไปน้ำ เขี่ยมันว่างไปใส่นี่ครับมันก็สิเป็น หัว หัวไปตามเขี่ยมันล่ะครับ ที่ม้วน ตัวซีใหญ่มันแนวนี่นี่ครับผมก็เก็บเอาได้เต็มคู่แล้วครับนี่ ได้เต็มคู่แล้ว ผมว่าโอ้คือเป็นตอนซ่อนผมว่าผมก็เลย ได้มา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่เนาะครับเนาะ โอ้ นี่ อืม โอ้มันเป็นบ้านแนวตัวนี่ ขุดง่ายครับเอามือขวดเอาเลยครับนี่เอามือขวดเอาเลย พอมันลอยลอยอยู่เทิงนะครับลอยอยู่เทิง อยู่ใส่อีกเงามันบัด นี่ครับ เป็นตาอ่อนซ้อนมันนะนี่ บ่ได้ขุดยากคือหมูเลยมันแนวนี่มันไข่ ลางบานเบิ่งก็จักเอื้อนแนวใด ผมก็บ่ทันหูนะ นี่ครับ <coughs> มาทางนี้เป็นตะมีบ่นี่ ครับอุ้ยนี่ครับมาทางผีก็มีตัวนี้ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ มันจะไปมีตามมันนี้นะครับนี่มีตามมันนี้มัน นี่ครับ โอ้ย มีหลายตัว นี่ครับ มีตามเครือมันนะเครือมันไป มองได้นี่มันเป็นหัวไปนำนะครับ มันแม่นมันไข่บ่ครับ <laughs> มันแม่นมันไข่บ่ผมก็บ่ฮู้เด้อครับนี่ บ่ฮู้จักนี่ครับเห็นบ่ โอ้ยตอนสอดครับ ตามสิแสบบ่ <laughs> อืม นี่เนาะครับเนาะโอ้ย มันแนวมันเอาง่ายกว่ามันแนวอื่นตัว มันแนวอื่นยัง ยังได้เอายากอยู่นะครับได้ใส่เสียมขุดเอา ตัวนี้มือจับเอาอยู่พี่ครับอยู่เครือมันเนาะครับเนาะ นี่เห็นบ่ โอ้ เอาไปปลูกมันเอาแนวนี่บ่ มันเอาหัวหน่อยๆมันนี่บ่ไปปลูกเนาะ เดี๋ยวลองปลูกไว้ต้องมันแท้อีกปีที่มา ตอนสอน โอ้ยเป็นตอนสอนครับ อืม โอ้ยเต็มเลย เต็มคุเลยครับเต็มคุเลยมันเนาะ นี่ครับ มันจะมีไปน้ำเกลือมันเกลือมันไปใส่ไปน้ำเกลือมัน นี่นะครับเนาะ อีกมันต้องผีอีกเบิ้ง นี่ครับ นี่มันมีน้ำเกลือมันเนาะครับเนาะ โอ้เอาง่ายครับมันแนวนี้เอาง่ายแห้งโอ้ย เอาง่ายแห้งครับนี่เป็นตอนสอด อืม นี่ เป็นหัวเลยเป็นก้อนเลยครับนี่เป็นก้อนเลยโอ้ย นี่ละ หนูแรงสิลอง กินลองมันอุ้ยครับ โอ้ยมันเป็นตอนสอนตัวนี้ โอ้ยผมละว่ามันมีแต่เทิงบุญเนาะ โมแมนตัวนี้ นี่ มันมีมาออกมาพี่ตัวนี้ ที่แรกผมว่ามันมีแต่เทิงบุญเลยว่าแต่มีแต่ส่วนผุนนะโมแมน มาเปิดม้วนนี่ก็หลายคือเก่า นี่ครับโอ้ยสิได้ปลูกไว้อีกแล้วนี่เป็นแนว นี่ม้วนน้อยๆมันนี่เอาไว้เฮ็ดแนวครับนี่ นี่ เป็นหัวน้อยๆมัน <coughs> เอาไปฝัง ฝังไว้น้ำหัวน้ำยังนะครับ นะครับเนาะ ปลูกง่ายๆครับนี่ปลูกง่ายๆบ่ได้รดน้ำดอกมันแนวนี่ บ่ได้รดน้ำนะครับ นี่ นี่โอ้ย ครับเห็นบ่ หัวมันจะลอยอยู่เทิงครับ หัวจะลอยอยู่เทิง นี่แต่ม้วนเฮียนี่ครับ <coughs> ปีหน้านี่เกิดแซวแล้วครับนี่ม้วนเอาบ่เบิดนี่นะครับลูกมันนี่ไข่มันน้อยๆนี่ เนี่ย มันไข่มันไข่ โอ้ยตอนสอนครับ ตอนสอนแห้งเนาะครับเนาะ ผมก็บ่ได้หูว่า อืม มันนิดหน่อยมันเสียไว้ปลูก ไปย้ายไว้น้ำ สิไปย้ายไว้ทั้งสาลุมน้ำครับนี่ ไปย้ายไว้เพราะเอาไว้เป็นตอนสอน อืม อืม แต่มันมันยังโมโหซื้อมัน เพราะว่ามัน เอาง่ายนะครับเอาง่าย นี่ครับ นี่ขนาดผมเอา บ่ค่อยดีเลย ผมไม่ได้ขุดเอานะ ก็ขุดเอาอาจจะมี งออยู่ในดินมันนะครับนี่ตัวนี้ ผมเอาอยู่ ข้างนอกมันนะครับ มันนว่างอยู่ข้างนอก นี่โอ้ย นี่ครับ โอ้มันแนวนี่แบบ โอ้ยหลายหลายหลาย ขนาดนี้อุ้มเดียวได้ครับนี่อุ้มเดียว อุ้มเดียวได้เต็มขู่นี่ อุ้มเดียวเอาบูเบิร์ดซ้ำครับ เอาบูเบิร์ดซ้ำ ผมในทางนะครับทางแถวนี้ออกนะครับมันหกแห้ง เพราะว่าย่างลงมาสวนกับย่างบ่ได้มาหดสวนนี่นะครับเนาะ แต่ว่าลุงทิดอ้าวมันย่างนี่วะโคลอเคแลแนวนี้ว่าอยู่น้ำเขียว หมายแนวนี้เฮ้ยก็ยังเห็นเขากินอยู่วะผมว่า ผมก็เลยได้เก็บเอานะครับ อืม เก็บเอาก็เลยได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ้งเนาะครับเนาะนี่เห็นบ่ครับ โอ้ นี่ครับ โคลอเคแล ลูกก้อนหิน ลูกกลมดีลูกกลมๆครับนี่ เต็มเลย เต็มคุเลยครับ <laughs> เห็นบ่ครับนี่เต็มคุเลย โอ้ย ลุงทิดก็บ่เคยเอาจักเที่ยเนาะมันแนวเนาะ คันลุงทิดบ่ได้มาทางอันนี้ลุงทิดก็บ่ฮู้จักแล้ว เอ้ยแน่นอนแน่นอน นี่นะครับ นะครับเนาะโอ้ยเต็มเลยครับเต็มคุเลยวันเนาะ มัน ผมก็บ่เคยเอาผมเคยเอาแต่มันหาหน้าที่นะครับ เคยเอาตั้งแต่มันหาที่นี่ นี่แต่ว่ามื้อเช้าเห็นผมก็เห็นแต่เห็นบ่ครับนี่มันมันสิจับอยู่น้ำ งามันนะครับ นี่ คือ คือม่วนหลายๆครับอยู่ต้นนั่นหมกม่วง หิมพานต์นั่นครับ มัน เอาอันนี้ลงก่อนยังว่าโอ้ ตัดเกี่ยวมันออกก่อน เบิ่งนะครับเนาะ นี่นะครับผม ลุงทิด ก็ได้ มา เก็บเอามันนี่ครับได้เต็มคุเลยครับนี่เต็มคุเลย เพราะว่า มันเป็นมันไข่นะครับเรื่องบ้านเพิ่นก็จะเกินแม่นเดินมันหยังผมก็หูบ่หูจักนะครับ ผมบ่หูจักทั้งด้านมันผมก็หูแต่พวกมันสลางมันเนี่ยหาที่มันแก้ว นี่ผมหูจักอยู่แต่ว่ามันแนวนี่แปลกๆแนวนี่ก็บ่จักคือกันนะครับผมยินแต่ เพิ่นเอิ้นว่ามันไข่เนาะครับเนาะอาจจะแม่นหรืออาจจะบ่แม่นก็ได้แต่ละท้องถิ่นเอิ้น ก็สิเอิ้นบ่คือกันนะครับนี่ ปลูกง่ายๆเลยครับนี่มาฝังใบเอาง้อหน่อยๆมันนี่ฝังฝังฝังใบ ถึงยามมันมากครับอันนี้ยามเขาแล้วมากครับ มาเก็บเอาเลยครับมันแนวนี่คิดว่าสิปลูกง่ายอยู่นะครับรักษาง่ายเพราะว่าบ่ได้หดน้ำหดหยังนะครับ ครับลุงทิศก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ ขอบคุณ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดติดตาม นะ บ่ขามโฆษณาเนาะครับเนาะนี่ เป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ นี่ครับระหว่างกักตัวเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ